แกร่งกล้าเกริกเกียรติกับตัวอย่างแรก GLADIATOR II GLADIATOR นักรบผู้กล้าผ่าแผ่นดินทรราช 2 โปสเตอร์ character 6 แบบประกอบด้วยพอสเมสคาวรับบทลูเชียส เปโดร ปาสคาวรับบทมาคัส อาคาเชียส โจเซฟ ควินรับบทจักรพรรดิเกทา เฟรดเฮชิงเกอร์ รับบทจักรพรรดิคาราคัลล่า คอนนี่ นิวเซนรับบทลูซินล่า และเดนเซล วอชิงตัน รับบทมาครินัส GLADIATOR II GLADIATOR นักรบผู้กล้าผ่าแผ่นดินทรราช 2 เข้าฉายวันที่ 14 พฤศจิกายนในโรงภาพยนตร์ GLADIATOR II GLADIATOR นักรบผู้กล้าผ่าแผ่นดินทรราช 2 คือผลงานโดยริดลีย์ สกอตผู้กำกับระดับตำนาน ซึ่งถ่ายทอดเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ที่เกี่ยวกับอำนาจ การวางกลอุบายและการล้างแค้นที่เกิดขึ้นในกรุงโรม หลายปีหลังจากที่ได้เห็น วีรบุรุษผู้เป็นที่เคารพอย่างแม็กซิมัสเสียชีวิตจากน้ำมือของน้าของเขา ลูเชียส พอลเมสคาว ถูกบังคับให้เข้าไปในโคลอสเซียม หลังจากที่บ้านของเขาถูกยึดครองโดยจักรพรรดิผู้เผด็จการ ที่บัดนี้เป็นผู้นำโรมซึ่งปกครองด้วยความเข้มงวดและโหดร้าย ด้วยความแค้นในหัวใจและอนาคตของจักรวรรดิที่อยู่ในความเสี่ยง ลูเชียสต้องหันกลับไปมองอดีตเพื่อค้นหาความแข็งแกร่งและเกียรติยศ เพื่อคืนความรุ่งเรืองของโรมให้กับผู้คนของเขา บริหารงานสร้างโดย วอลเตอร์ พาเคส ลอรี แมคโดนัลล์ เรมอน เคิร์ก ไอแดน เอนลี อำนวยการสร้าง ดักลาส วิก ริดลีย์ สกอต ลูซี่ ฟิชเชอร์ ไมเคิล ครัส เดวิด ฟรานโซนี จาก character เดวิด ฟรานโซ เรื่องโดย ปีเตอร์ เครก และเดวิด สกาพา บทภาพยนตร์โดย เดวิด สกา กำกับโดย ริดลีย์ สกอต นำแสดงโดย พอล เมสคาว เปโดร ปาสคาว โจเซฟ ควิน เฟรด เฮชิงเกอร์ ลีออรัส เดเร็ก เจคอบบี้ ร่วมด้วยคอนนี่ นิวเซน และเดนเซล วอชิงตัน เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Gladiator E เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Gladiator E เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Gladiator 2 GLADIATOR II ชื่อภาษาอังกฤษ GLADIATOR II เป็นภาพยนตร์มหากาพย์ประวัติศาสตร์อเมริกันที่ออกฉายในปี 2024 และกำกับโดยริดลีย์ สกอตนี่เป็นภาคต่อของ Gladiator 2000 ด้วยบทที่เขียนโดยเดวิด สกาปาและนำแสดงโดยพอล เมคคอล เดนเซล วอชิงตัน โจเซฟ ควิน เฟรด เฮชชิงเกอร์ เปโดร ปาสคาว คอนนี่ นิวเซน และเดเร็ก เจคอบบี้ ภาพยนตร์เรื่องนี้จะอำนวยการสร้างโดยสกอต ฟรีโปรดักชั่นและจัดจำหน่ายโดยพาราเมาท์พิกเจอร์สและยูนิเวอร์แซลพิกเจอร์ส GLADIATOR II คาดว่าจะเข้าฉายในอเมริกาวันที่ 22 พฤศจิกายน 2024 เรื่องราวเกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์ในภาพยนตร์เรื่อง Gladiator โดยภาพยนตร์เรื่องนี้จะติดตามลูเซียสหลานชายของคอมโมดัสและตอนนี้ยังเป็นชายหนุ่มอยู่ การผลิตคาดว่าจะเริ่มในเดือนพฤษภาคม ปี 2023 โดยมีเมืองวาซาเซตประเทศโมร็อกโกเป็นสถานที่ถ่ายทำ ในเดือนเมษายน สตูดิโอกำลังดำเนินการก่อสร้างในเมือง และอีก2 เดือนต่อมาการถ่ายทำก็เริ่มต้นอย่างเป็นทางการ โดยมีสถานที่ถ่ายทำเพิ่มเติมในมอลตาและสหราชอาณาจักรที่จะมีขึ้นในอีก 4 เดือนข้างหน้า เมื่อวันที่ 7 มิถุนายนเกิดเหตุไฟไหม้ระหว่างถ่ายทำทำให้ทีมงานภาพยนตร์ได้รับบาดเจ็บ 7 คนภายในเดือนกรกฎาคมการถ่ายทำยังคงล่าช้าต่อไปเนื่องจากผลกระทบของ SAG-AFTRA Strike ปี 2023 อย่างไรก็ในวันที่ 4 ธันวาคมการถ่ายทำก็กลับมาดำเนินการอีกครั้งในมอลตา และรัฐบาลการถ่ายทำก็ปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ 17 มกราคม 2024 การผลิตได้รับเงินคืน 47 ล้านยูโรจากมอลตาซึ่งช่วยให้ภาพยนตร์เรื่องนี้บรรลุสถิติในการได้รับส่วนลดที่ใหญ่ที่สุดสำหรับการผลิตภาพยนตร์ในสหภาพยุโรป